จ้า ทีนี้พาซุมเจ้าไปเก็บเห็ดเด้บัดนี้ นั่น พาซุมเจ้าออกมาเก็บเห็ดจ้า เด้อ มื้อนี้ข้อยสิ โอ้ เห็ดน้ำหมาก เห็นแล้ว เออ เห็ดน้ำหมากเลย วางเลย <laughs> วาง เห็นเห็ดน้ำหมากแล้ว เห็นเห็ดน้ำหมากแล้วจ้า เห็นแล้ว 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 พาซุมเจ้าเก็บเห็ด เห็นเห็ดน้ำหมากแล้ว ป่งก่อน ป่งถังก่อน เก็บ จ้า หมานจ้า เห็นเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก โอ้ย อ้อละ อ้อ อ้อแล้วจ้า ย่างออกมา ย่างเข้ามา มีทอดสามก้าว <laughs> นี่จ้า อันนี้เห็ดน้ำหมาก อันนี้แซ่บๆ เลยจ้า อันนี้แร่ๆ เนี่ย ดอกเขียวๆ แร่ๆ อย่างเงี้ย สาวผู้ไทยชอบ เป็นคนชอบ นี่จ้ะ ข่อยสิบ่ง่าย ข่อยตัดเลย นิสัยข่อยหาเห็ด <laughs> นี่จ้ะ อุ้ย งาม นี่งาม แล้วก็มีอีกดอกอยู่ใกล้ๆ กันนี่จ้ะ นี่ เขามีด้วยนี่จ้ะ งาม เดี๋ยวจั่งไปปัดเนาะ เดี๋ยวพาเก็บก่อนนี่จ้ะ เนี่ย ค่อยเป็นคนเก็บเห็ดที่แบบว่า ก็จะตัดเลย <laughs> นี่จ้ะ เห็ดน้ำหมาก ดอกไม่ใหญ่มาก พอดีกินตะมุตะมิจ้า มันมาแอบอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ จ้ะ นี่ ดอกน้อยจ้ะ อันนี้ดอกน้อยๆ นี่ ดอกน้อยไง เอาง่ายๆ เลยจ้ะ นี่ ดอกน้อย เห็ดนาแล เห็ดน้ำหมากจ้า ได้การ สวยจ้ะ สวยงามจ้ะ ใบตองมันบาง ใบตองมันปกจังซี่จ้ะ ใบตองมันปก โอ้ย สาวผู้ไทยเอ้ย ไม่ใช่คนชำนาญหาเห็ดเนาะ <laughs> เออ ถ้าเขาชำนาญหาเห็ดเขาเปิดใบตองเนาะ ดอกเล็กๆ นี่จ้ะ นี่เห็ดน้ำหมาก โอ้ยเนาะ นี่ไงเอาเลยจ้ะ นี่ไงเอาเลย ไม่ต้องตัดให้มันยุ่งยาก นี่เห็ดน้ำหมากน้อยๆ นี่กำลังงามจ้ะ <laughs> เปิดพระอบพบเห็ดน้ำหมากอีหลีจ้ะ โอ้ย อยู่ใต้ใบตองหมากจ้ะ โอ้ ข่อยตาบ่ดี ข่อยย่างผ่านเห็ดอะเด้จ้ะเมื่อกี้ เนี่ยมันขึ้นแบบนี้ใบตอง <laughs> ใบตองนี่ มื้อนี้ได้เก็บน้ำหมากจ้ะ <laughs> ว้าย ข่อยย่างผ่านเห็ดเสยจ้ะ นี่ <laughs> นี่เห็ดน้ำหมาก โอ้ แซ่บ นี่เอาไปปิ้ง เอาไปอบแล้วก็ตำเนาะ สุดยอดเลย ดูริมทาง เก็บเลยจ้ะ เก็บ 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 นี่จ้ะ อีกนิดดอก เก็บกองไว้ซะก่อน นี่ อู้ย เห็ดแร่ๆ นี่แซ่บหลาย อร่อยเนี่ย โอ้ย จ้ะ เก็บกองไว้ เดินผ่านเห็ดนะ สาวผู้ไทยเอ๋ย หลายจ้ะ คุณชายตาดีกว่าค่อยหลายเลย เออ นี่ เอาไปอบเนาะ อบตำ โอ้ย แซ่บหลาย จ้า พอเข้ามาก็เห็นอยู่ โอ้ย เกือบบ่เห็นเขา เกือบบ่ได้เขาจ้า ถ้าบ่เข้ามาวันนี้ก็ ถ้าไม่เข้ามาวันนี้ ก็จะเป็นเหมือนอันนั้น <laughs> เอ้ย เก็บซะ เก็บจะเก็บ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ เราจะตัดเลยค่ะ นี่ เห็ดผึ้งแม่มดจ้า อันนี้นะ เห็ดผึ้งคราม ตัดปุ๊บ สีก็จะเป็นสีย้อมครามบ้านเฮาเลยจ้า สีย้อมครามบ้านเฮา งามบ่ อันนี้นะเอาไปนึ่ง เอาไปต้มจ้ำแจ่วก็แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ ดอกนี้นะพอดี พอดี อ่ะ ไปหาต่อ หาต่อ หาต่อค่ะ หลายพี่น้องเอ้ย เห็ด ช่วงนี้ก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดผึ้ง เห็ดอะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่จ้ะ โอ้ โอ้ ไง ไงเอากะง่ายๆ อยู่จ้ะ นี่ ไงเอา เพราะว่าเห็ดนี้มันกร่อยง่าย นี่ อันนี้ดอกสวยอยู่จ้ะ ดอกสวยอยู่นี่ โอ้ สาวผู้ไทยเอ้ย จ้ะ นี่ได้ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ด นี่จ้ะ เห็น ถ้าเขาเกิดเขาก็เกิดออกมาพร้อมเดียวเนาะ จ้ะ ซ่อน <laughs> โอ้ ย่างผ่านแล้วนะรอบนึง โอ้ย เบอร์ตองมันปิดไว้นั่นนี่เนาะ ไผสิเห็น พอเดินกลับมาอีกที โอ้ย เห็ดผีเลาะแล้วนี่ <laughs> โอ้ ดอกใหญ่แท้ จะได้อีเด้ นี่ อันนี้แซ่บนักเลย อู้ งามงามงาม คัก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  มีอีบ่ เดินไปแล้วนะครั้งหนึ่งแล้วเดินกลับมา <laughs> เห็ดผีเลาะ เห็ดพ้นออกมาจากดินเนี่ยดอก โอ้โห โอ้ คักแท้บัดนี้ ตัดเอาในเรือเด้บัดนี้ เอ้า นี่ โอ้ เห็ดเพิ่งพ้นจากดิน แซ่บจ้า เห็ดนาแล อีดอกหนึ่งอยู่เสือละบัดนี้ นี่ โอ้ย ก็ค่อยสิเห็น เห็ดมันเยอะหื้นเนาะ แห้งจ้ะ ฝนตกก็มีตก พอกำกา หาต่อจ้ะ เบิ่ง เห็ดก็อย่าเอาะ เวลาเขาเอาะมาก็แตะแบบนี้จ้ะ เห็นไหม ดอกแตก เห็ดไม่สมบูรณ์ปีนี้ อ๋อ เนาะ นี่ มันแดดหลายจ้ะ ดอกเขาเลยไม่สวย เห็ดแตะ เนี่ย เวลาเห็ดไม่มีน้ำไม่มีฝนเนาะ เป็นประมาณนี้จ้า พี่น้องเอ้ย ก็มีจ้ะ เห็ดนี่ละจ้ะ ตัดออกก่อน นี่ เก็บเห็ดนาแล เห็ดจั่งซี้จ้ะ เห็ดก่อ เอาไปอบเนาะ เอาไปอบตำ แซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่ เอาไปปิ้งตำ อบตำ ย่างไปกะเฮิงๆ แบบว่าห่างๆ กันนะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ กันเห็ด ช่วงนี้ อันนี้ก็เห็ดอันนี้ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ เห็ดผึ้งคราม เห็ดผึ้งแม่มด ดอก นี่จ้ะ ตะมุตะมิอยู่จ้ะ ดอกไม่ใหญ่จ้ะวันนี้ ได้เห็ด สาวผู้ไทยได้เห็ดดอกไม่เยอะจ้ะวันนี้ อาจจะได้เห็ดประมาณนี้จ้า นี่จ้ะ ให้เบิ่งนี่ ก็ได้อยู่จ้ะ ได้เห็ดประมาณนี้จ้ะ <laughs> วันนี้ ได้พอแกงคือเก่าจ้ะ หาเห็ดได้พอแกงได้มื้อเลยก็ได้ สาวผู้ไทยเอ๋ย สาวผู้ไทยเอ๋ย ผลงานวันนี้จ้ะ ได้ส่ำนี่ละจ้า <coughs> พออยู่พอแกงอีกแล้วจ้า สาวผู้ไทยออกมาหาเห็ดวันนี้ก็ได้เห็ด อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งคราม ได้อันนี้เห็ดกอจ้า เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอจ้า แซ่บ เอาไปแกงเนาะ นิดๆ น้อยๆ หรือเอาไปนึ่ง เอาไปลวกกินกับแจ่วก็อร่อยจ้า อันนี้มีแต่เห็ดผึ้งคราม นี่จ้า ผลงานวันนี้ แล้วก็มีอีกอยู่ตรงนี้ อยู่ในถังแดง นี่จ้า ต้องมันหลายบ่ได้โตเห็ดอันนี้ <laughs> เห็ดนาแล เห็ดน้ำหมากจ้ะ ส่วนเยอะจะเป็นเห็ดน้ำหมาก วันนี้ นี่จ้า ได้ส่ำพอได้แกงจ้า มื้อนี้ ฝนมันไม่ตกพอแล้ว ถ้าลองดูนะนี่ รอดูว่าให้ฝนตกลงมาคักๆ ก่อน แล้วจั่งไปจอบอีกเทื่อว่ามันจะได้ไหม จั่งไปจอบเบิ่งจ้า ไปวันนี้ได้ส่ำนี่ละจ้า แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยจ้า ดอกนี้แม่จ้าพี่น้อง ดอกนี้ <laughs> ดอกนี้เนาะ ดูในคลิปนะคะ ดอกเนี่ยเดินผ่านไปแล้วค่ะ เดินไปแล้วตั้งกงตั้งไกล แล้วก็ขากลับบ้านจ้ะ จั่งมาเห็นเขาเบิ่งแน่จ้ะ โอ้ย อยู่ใต้ต้นไม้นะ ดอกเนี้ยอยู่ใต้ต้นไม้เบิ่งแน่จ้ะ เห็ดผีหลอกข่อยว่า ตอนไปก็คือบ่เห็น กลับมาเห็นเสย ใบไม้ปกบังเขาอยู่จ้ะ นี่จ้า พอได้แกง พอได้กิน ได้บ่หลาย ถ้าปีไหนเขาสวยนะ ดอกเขาจะงาม ดอกเห็ดสวย ปีนี้ดอกเห็ดบ่งามปานใดจ้า ดอกเห็ดแคระแกร็น สรุปผลงานวันนี้ค่ะ พอได้แกง